สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะขอมาแนะนำตัวเองนะคะ เมนารินานะคะ เป็นครูสอนโยคะนะคะ ก็มีประสบการณ์การสอนนะคะมา 16 ปีนะคะ เริ่มการสอนตั้งแต่ตอนปี 2005 นะคะ เมย์สอนโยคะครั้งแรกนะคะ ก็ที่สตูดิโอบิครัมโยคะที่อเมริกานะคะ จากนั้นก็มาสอนที่เมืองไทยที่แคลิฟอร์เนียวาว แล้วก็ลาลาบายโยคะ แล้วก็เคยเปิดสตูดิโอสอนโยคะเอง ซึ่งปัจจุบันนี้เมย์สอนอยู่ที่ Royal Bangkok Sport Club นะคะ ณ ตอนนี้เมย์เน้นการสอนคือ Healing Yoga นะคะ ซึ่งก็จะเป็นโยคะสไตล์ที่เมย์จะเอามาสอนใน YouTube Channel นี้นะคะ ก็จะเป็นการบำบัดร่างกายนะคะ แล้วก็จิตใจ ใน YouTube Channel เนี้ยก็จะมีคลิปโยคะสอนโยคะสั้นๆนะคะ 30 ถึง 15-30 นาทีนะคะ ที่จะสอนโยคะช่วยบำบัดร่างกาย ก็จากทุกวันนี้นะคะ ที่คนเราเนี่ยจะใช้ไลฟ์สไตล์ในการใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือเยอะทำให้บางครั้งเนี่ยร่างกายเราอะเสีย สมดุลนะคะ ในสรีระของเรา ก็มันจะเป็นโยคะ mindfulness โยคะที่จะช่วยปรับสมดุลปรับโครงสร้างร่างกายของเรา ช่วยลดอาการเจ็บปวดของกล้ามเนื้อโยคะที่เมย์จะสอนเนี่ยก็จะเป็นการนั่งสมาธิที่จะช่วยบำบัดนะคะ ความเครียดต่างๆ คนก็จะ เครียดน้อยลง แล้วก็จะสามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้น แล้วก็บำบัดอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นเวลาที่เราเจอสถานการณ์ต่างๆที่เราเกิดความเครียดนะคะ แล้วก็จะมี tips and trick ต่างๆนะคะ ในการช่วยบำบัดทั้งร่างกายและอารมณ์ แล้วก็มีเครื่องมือต่างๆที่จะมาช่วยในการสอนด้วย อย่างเช่นนะคะ My Ring นะคะ ก็เป็น อุปกรณ์ที่ช่วยในการเหมือนนวดร่างกายนะคะ นี้จะเป็นของเกาหลี หรือว่าเป็นโยคะวิวนะคะ ที่จะช่วยในการฝึก physical นะคะ โยคะทางด้านแบบร่างกายเพื่อสร้างสมดุลของร่างกาย ส่วนทางด้าน mental นะคะ เมย์ก็จะมี essential oil นะคะ ซึ่ง essential oil เนี่ยเมย์ ใช้มาประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ essential oil ในการที่เราจะสามารถใช้บำบัดร่างกายได้ ดังนั้นในคลิปของเมย์ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ช่วยในการสอนให้คนเนี่ยสามารถบำบัดร่างกายแล้วก็อารมณ์ได้ด้วยการใช้โยคะนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะที่จะเรียนโยคะแล้วก็ฝึก สมาธิในสไตล์นี้นะคะ ก็สามารถกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เมย์จะมีคลิปใหม่ๆมาให้นะคะ อาทิตย์ละ 1 คลิปนะคะ อย่างน้อย ก็ยังไงช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ